ทุกวันนี้ประเทศไทยมีขยะ ยี่สิบห้า ล้านตันต่อปีครับ ขยะเหล่านี้เนี่ยถูกนำไปสู่กระบวนการรีไซเคิลน้อยมากนะครับ พวกเราครับกำลังจะส่งต่อปัญหานี้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานครับ มันจะดีแค่ไหนนะครับ ถ้าเรานำขยะเหล่านี้เป็นเงินให้ได้
ผมเคยทำบริษัทแบบนี้เลย
ครับ
ชื่อจังแบงค์เนี่ยแล้วก็ไอเดียก็คือเป็นเป็น Grab ซาเล้งอย่างเงี้ยครับจะทำแอปทำอะไรก็ลงทุนไปน่าจะหลายสิบล้านครับแล้วท้ายสุดบริษัทนั้นนะกลายเป็นโรงงานรีไซเคิลขยะ
ครับ ครับ
แต่ที่ผมเป็นห่วงจริงๆคือว่าทำสำเร็จเนาะ เจ้าใหญ่อย่างที่ shark บอก เขาแค่ทำแอปเองนะ
อืม
มันก็เหมือนมีระเบิดเวลารออยู่ข้างหน้าเลยนะ
สวัสดีครับ ผมสมภพมาจิสวานะครับ ผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชัน Recycoex นะครับ ทุกวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าทุกคนต้องการน้ำที่สะอาด สภาพแวดล้อมที่ดี อากาศที่บริสุทธิ์นะครับ แต่ทุกวันนี้ประเทศไทยมีขยะ ยี่สิบห้า ล้านตันต่อปีครับ คนกรุงเทพมหานครเราสร้างขยะ หนึ่งหมื่นสองพัน ตันต่อวันนะครับ ขยะเหล่านี้เนี่ยถูกนำไปสู่กระบวนการรีไซเคิลน้อยมากนะครับ พวกเราครับกำลังจะส่งต่อปัญหานี้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานครับ มันจะดีแค่ไหนนะครับ ถ้าเรานำขยะเหล่านี้เป็นเงินให้ได้ Recycoex Application ครับ เป็น Waste Management Platform นะครับ ที่จะทำให้การขายขยะเป็นเรื่องง่ายครับ เราจะเป็นแอปพลิเคชัน สอง ตัวนะครับ คือฝั่งผู้ขายกับผู้ซื้อ ฝั่งผู้ขายก็คือใครก็ได้ครับ ประชาชนทั่วไป โรงเรียน สำนักงาน โรงงานต่างๆนะครับ แล้วก็ผู้ซื้อจะเป็นผู้ประกอบการรับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ตอนนี้เรามีขยะทั้งหมด สิบสาม ประเภท สิบเอ็ด ประเภทจะเป็นขยะครัวเรือนครับ อีก สอง ประเภทเป็นขยะจากการก่อสร้างครับ ส่วนแอปพลิเคชันของผู้ขายเนี่ยเขาสามารถดูในแผนที่ map ใน Google Map ได้เลยว่ามีขยะที่ไหนบ้าง มีจำนวนเท่าไหร่ แล้วเขาสามารถบริหารเส้นทางการจัดเก็บได้มีประสิทธิภาพครับ แล้วก็สามารถกดรับซื้อได้ แล้วก็หลังจากนั้นผู้ซื้อผู้ขายมันแอปพลิเคชันเหมือนที่เราเรียกสั่งของหรือเรียกแท็กซี่ครับ สามารถสื่อสารกันได้นะครับ ส่งข้อความได้ส่งรูปได้ โทรหากันได้ อีกทั้งผู้รับซื้อเนี่ยสามารถกดเข้า Google Map นำเส้นทางไปยังผู้ขายได้เลย รายได้ของเราจะมาจาก สาม ทางเป็นหลักครับ เราจะมีบวกค่าดำเนินการ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการซื้อขายแต่ละครั้ง อันที่สองเราจะได้ รายได้จากผู้ประกอบการที่สนใจทำ อี พี อาร์ นะครับ คือการจัดเก็บบรรจุภัณฑ์แบบเก็บกลับมาเพื่อรีไซเคิลครับ อันที่สามเราจะมีผลิตภัณฑ์ของเราครับ ที่ทำจากขยะกำพร้านะครับ ขยะกำพร้าก็คือขยะที่มีคนสนใจไม่มีการรีไซเคิล เรานำมาสร้างมูลค่าครับ วันนี้นะครับ ผมเสนอ Shark ด้วยเงิน ห้า ล้านบาทต่อหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
จุดเด่นของแอปพลิเคชันตัวนี้คือคืออะไรครับ
คืออย่างผู้อย่างอย่าง Shark เต้เนี่ยครับก็อยู่ที่บ้านอาจจะให้คนแยกขยะไว้ตามประเภทที่เรากำหนด สิบสาม ประเภทนะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะให้แม่บ้านแค่กด บันทึกไว้ในข้อมูลเนี่ยครับในมือถือของคนใดคนหนึ่งครับเสร็จแล้วผู้รับซื้อเขาก็จะเห็นใน map เลยว่าบ้านนี้อยู่ที่ไหนแล้วก็สามารถวางแผนได้ในซอยนี้มีกี่หลังมีขยะอะไรบ้าง
จ่ายตังค์ให้เลยในแอปใช่ไหมครับ
เอ่อพอเราไปถึงเราก็ชั่งน้ำหนักแล้วก็จะให้ดูว่าน้ำหนักตามนี้นะประเภทในนี้ได้เท่าไหร่ก็กดยืนยันปุ๊บเงินจะจะเข้าไปที่แอปพลิเคชันผู้ขายเลยครับเสร็จแล้วจะถอนเงินเราก็กดสามารถกดถอนเงินกับบัญชีที่ผูกไว้เข้าได้เลยครับ
แล้วเราเก็บค่าใช้แพลตฟอร์มแอปพลิเคชันสาม
ฟรีครับฟรีทั้งสองฝั่งครับ
ฟรี
อันนี้จะเป็นทำจากกล่องนม ยู เอช ที ครับก็คือดึงกระดาษออกไปรีไซเคิลแล้วมันจะเหลืออลูมิเนียมกับกับพลาสติกด้านนอกเรามาอัดเป็นบล็อกปูถนนอย่างอันนี้ให้ดูก็คือผมก็มาทำเป็น Art Abstract อันนี้เป็นคอนเซปต์ก็คือ Big Three ครับเจ้าน้ำดื่มบ้านเราก็จะมีสามเจ้าอันนี้ฝาสิงห์ครับสีขาว
tie-in ให้ด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่มาเป็นฝั่งผู้ซื้อนี่ก็ยังไม่เยอะถูกไหมคะ
อย่างที่บอกเราเพิ่งเสร็จเมื่อเดือนเมษาเอง
เอ้ยคุณก็ทำของคุณคนเดียว
เราทำสี่เดือนเราเรากำลังเป็นผู้ซื้อเองอยู่เพื่อศึกษาว่าตอนนี้ระบบมันมีข้อดีข้อเสียต้องพัฒนายังไงก่อนที่เราจะให้คนอื่นเป็นผู้รับซื้อครับ
ในบริษัทนี่คือมีทีมกี่ท่านยังไงบ้างคะ
ตอนนี้มีผมทำเป็นหลักครับแล้วก็มีการตลาด marketing ประมาณสี่คนครับ
คุณวุฒิจบด้านไหนอะครับ
ผมจบปริญญาโทสถาปัตยกรรมครับแล้วก็ผมมีธุรกิจเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างที่ทำมาจากรีไซเคิลเนี่ยสิบสามปีแล้วเราขยายธุรกิจมาในกัมพูชาแล้วก็ฟิลิปปินส์แล้วครับแล้วผมมีไอเดียเรื่อง
สถาปัตย์เลย อ๋อ
digital platform ก็ดู YouTube จาก shark หมูมาเนี่ยครับก็เลยมาเปิดบริษัท Recycoex เลย
ผมเคยทำบริษัทแบบนี้เลย ชื่อจังแบงค์เนี่ยแล้วก็ไอเดียก็คือเป็นเป็น
ครับ
Grab ซาเล้งอย่างเงี้ยครับจะทำแอปทำอะไรก็
ครับ ครับคือ
ลงทุนไปน่าจะหลายสิบล้านครับ เหมือนมันส่วนต่างค่าขยะเนี่ยมันไม่พอกับค่าเดินทางทำยังไงก็ไม่พอ
ใช่ครับอันนี้เป็นเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากครับแต่ผมมั่นใจว่าเราต้องมีประเทศเราต้องมีสิ่งนี้ครับ
ครับ
แล้วอะไรคือจุดต่างที่ทำให้คิดว่าแอปมันจะ work มากกว่าเจ้าตลาด
เอ่อผมคิดว่าผมศึกษาแล้วพฤติกรรมการใช้ให้มันง่ายและ friendly มากๆครับ
สิบตันที่ผ่านมาเนี่ยใช้เงินซื้อไปเท่าไหร่
หลักหมื่นครับไม่เยอะครับ
หลักหมื่นเหรอ
ใช่ครับ
แล้วสิบตันนี้เก็บอยู่ที่ไหนฮะ
เรามีโกดังเก็บอยู่ครับ
ค่าเช่าโกดังเดือนเท่าไหร่ครับ
เอ่อสามพันครับ ได้ประมาณหนึ่งไร่ครับ
แต่ประเด็นคือมันตัวเลขมันมันไม่มันไม่ได้ตอบโจทย์ไง
มันค่อนข้างยากครับ มันมันต้องมีปาร์ตี้อันนึงคือ corporate ที่อาจจะต้องมีคาร์บอนเครดิตอะไรเงี้ย คือมันต้องมีสปอนเซอร์อีกคนหนึ่งที่ที่มาสปอนเซอร์สิ่งนี้
ครับ
ยากมากที่จะมีแค่สองปาร์ตี้เนี้ยแล้วเราสามารถคุ้มค่า เดินทางไปนั่งเก็บจากรายย่อยได้อะครับ
ครับ
แต่ที่ผมเป็นห่วงจริงๆคือว่าสมมุติสิบห้าเดือนเงินมันหมด แผนต่อไปก็ต้องเพิ่มทุนถูกไหมฮะ
ครับ
พวกนักลงทุนพวกเราก็ต้องโดน dilute หุ้นอีก ถูกไหม
อืม
สมมติ dilute กันไปจนจบทำสำเร็จเนาะ เจ้าใหญ่อย่างที่ shark บอก เขาแค่ทำแอปเองนะ
อืม
แล้วเขามี infrastructure แบบเนี้ย
อืม
มันก็เหมือนมีระเบิดเวลารออยู่ข้างหน้าเลยนะ
ผมว่ามันต้องมันต้องเป็นตั้งแต่ต้นเลยครับยกยกตัวอย่างนะสมมติ Shark เต้นะคือมันทำให้คุณขายสินค้าได้อะสมมติซื้อกระป๋องยี่ห้อนี้ครับแล้วมีแอปแล้วคุณรับซื้อคืนแล้วคุณก็ยังไงคุณก็ต้องซื้อคืนอยู่แล้วทุกคนกดที่บ้านซื้อเสร็จเก็บยี่ห้อนี้แยกไว้แล้วกดอย่างเงี้ยครับคือคือมันทำให้คนอยากจะซื้อสินค้าแบรนด์นี้มากขึ้นเพราะว่าเขามาขายคืนได้อย่างเงี้ยผมว่ามีลุ้น
อ๋อตอนนี้เราก็มีอยู่สองสินค้าครับที่ทำเป็นแล้ว อี พี อาร์ เก็บกลับอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นกล่องนมก็จะมีเงินสนับสนุนเหมือนกันแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นธุรกิจก่อสร้างเป็นแผ่นยิปซัมครับ
ผมคิดว่าการลงทุนเนี่ยมันมันใช้เงินเยอะมากผมเคยลงไป ด้วยด้วยเงินส่วนตัวกับเพื่อนๆหลายสิบล้านครับแล้วท้ายสุดบริษัทนั้นนะกลายเป็นโรงงานรีไซเคิลขยะ ในแง่การลงทุนเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดถามจากจากจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับก็ผมน่าจะขอผ่านดีลนี้นะครับ
ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มต้นทำจากสิ่งที่เราไม่ได้มีความถนัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ยังไม่ได้สเกลไม่ได้ยังไม่ใหญ่พอเนี่ย ผมก็มีความเป็นห่วงอย่างคือเงินที่จะใช้ burn rate เนี่ยมันจะสูงมาก แล้วถึงเวลาจริงๆมันเหมือนกับเอาเงินไปละลายน้ำแล้วแล้วเราก็จะไม่ได้อะไรกลับมา
อืม อืม
ดีลนี้ผมขอผ่านก่อน
ก็เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณจะต้องมีผู้ซื้อที่ยินดีที่จะซื้อในราคาที่โอเค คุณสามารถ add ค่าใช้จ่ายของแพลตฟอร์มเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เนยเห็นถึงความตั้งใจของทางคุณวุฒินะคะ ก็ขอ offer ที่ห้าล้านยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันค่ะ